เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็น ช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกหรือว่าพืชสายพันธุ์ใหม่ของโลกนะครับ ชื่อว่าเบี้ยพ่อตาที่จังหวัดระนองเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์เฉลิมพลสุวรรณภักดีอาจารย์ภาควิชา พฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้นิรภัยเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการ สุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังได้ร่วมสนุกกัน ในเพจเล่าสู่กันฟังเพียงแค่ท่านผู้ฟังเข้าไปทางหน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้สามารถเข้าไปร่วมได้ทุกสัปดาห์นะครับมาถึงช่วงกิจกรรมวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามจะตามมานะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับโดยมีวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาท ในเรื่องของดอกเบี้ยนั้นปีแรกจะยังไม่คิดดอกเบี้ยนะครับหลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.85 ต่อเดือนนี่เป็นข้อมูลนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับในวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ยในปีแรกจะยังไม่มีดอกเบี้ยนะครับหลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.85 ต่อเดือนนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติของธนาคารออมสินซึ่งมีวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยในปีแรกจะยังไม่คิดแต่ว่าหลังจากนั้นจะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารที่ดีฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินได้ออกมาตรการในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือว่าประสบอุทกภัยโดยมี ผลิตภัณฑ์ทางการเงินให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับซึ่ง โดยมาตรการช่วยเหลือให้ลูกค้าสามารถพักชำระหนี้เงินต้นโดยเลือกชำระเฉพาะดอกเบี้ย ระหว่างร้อยละ10ถึงร้อยละ100นะครับแล้วก็กรณี flat rate ลดการชำระเงินค่างวดลงร้อยละ50ตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับ ขณะเดียวกันครับยังมีสินเชื่อให้เลือกอีกหลากหลายรายการนะครับ โดยธนาคารให้ประชาชนที่ประสบภัยสามารถที่จะขอสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ได้รายละไม่เกิน 50,000 บาทนะครับโดยจะไม่คิดดอกเบี้ยในปีแรกแล้วหลังจากนั้นจะคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 0.85 ต่อเดือนเป็น flat rate ชำระค่างวดเป็นรายเดือนนะครับเดือนระยะเวลาประมาณ3ปีถึง5ปีด้วยกันโดยจะปลอดชำระค่า เงินค่างวด ช่วง3เดือนแรกแล้วก็ยังมีสินเชื่อเคหะกับผู้ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าเดิมและประชาชนทั่วไปที่ได้รับผลกระทบเพื่อเป็นการซ่อมแซมต่อเติมที่อยู่อาศัยส่วนที่ได้รับความเสียหายโดยมีวงเงินร้อยละ100ของราคาประเมินนะครับอัตราดอกเบี้ยในช่วงปีที่1ถึงปีที่3จะอยู่ที่ร้อยละ 3.49 นอกจากนี้ยังมีสินเชื่อบุคคลแก่ผู้ประสบภัยพิบัติวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน 500,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยช่วงปีที่1ถึงปีที่3หรือว่าช่วง3ปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปี แล้วก็มีสินเชื่อบรรเทาความเดือดร้อนกับลูกค้าสินเชื่อธุรกิจของธนาคารนะครับวงเงินสินเชื่อ สูงสุดอยู่ที่ร้อยละ10ของวงเงินสินเชื่อเดิมแต่ไม่เกิน5ล้านบาทนะครับระยะเวลาการชำระคืนนาน5ปี ปลอดชำระเงินต้นในช่วง1ปีแรกอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.50 ในปีแรกนะครับผู้ที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วก็ที่ Facebook Fanpage GSB Society ก็ได้นะครับ สำนักงานกสทช.ครับขอความร่วมมือกับสถานีวิทยุกระจายเสียงทั่วประเทศนะครับให้เตรียมความพร้อมในการออกอากาศเพื่อการแจ้งข่าวหรือการเตือนภัยกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถรับรู้ข่าวสารและได้รับการแจ้งเตือนให้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพร้อมกับเน้นย้ำถึงแนวทางและขั้นตอนในการปฏิบัติการในการออกอากาศเพื่อจะต้องใช้ข้อมูลและข้อเท็จจริงจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เท่านั้นนะครับเพื่อรายงานข้อมูลแล้วก็แจ้งข่าวเตือนภัยเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินอย่างรอบด้านด้วยความรอบคอบด้วยความระมัดระวังและก็ไม่ก่อให้เกิดความตระหนกตกใจกับประชาชนและก็ให้ผู้รับใบอนุญาต ประกอบกิจการกระจายเสียงทุกรายต้องปฏิบัติตามประกาศกสทช.นะครับเรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการปฏิบัติงานของผู้ประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติหรือว่าเหตุฉุกเฉินพุทธศักราช 2555 อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ กรมส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมครับได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่า ซึ่งเป็นต้นเพลิงในการทำลายธรรมชาติโดยไฟป่าหรือว่าไฟที่ลุกลามจะเผาผลาญพื้นที่ป่าอย่างรวดเร็วนะครับจนควบคุมได้ยากและสามารถที่จะแผ่ความร้อน จากเปลวไฟออกไปรอบทิศทางด้วยกันจึงก่อให้เกิดภัยพิบัติตามมานะครับและยังทำลายพื้นที่ป่าได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว สำหรับสาเหตุของการเกิดไฟป่านั้นเกิดจากหลายประการนะครับประการที่1อาจจะเกิดจากธรรมชาติอย่างเช่นฟ้าผ่า เช่นภูเขาไฟระเบิดนะครับเช่นกิ่งไม้เสียดสีกันเช่นเกิดจากการลุกไหม้จากก้อนหินที่กระทบกันหรืออาจจะเป็นแสงแดดที่ตกกระทบกับผลึกหินและมีปฏิกิริยาเคมีในดินปราบพุ ทำให้เกิดการเผาไหม้เป็นต้นนะครับประการที่2ครับอาจจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ที่ต้องการเผาเพื่อหาของป่าหรือว่าเผาเพื่อกระตุ้นการงอกของเห็ดนะครับ การเผาเพื่อล่าสัตว์ไล่สัตว์ออกจากที่อยู่อาศัยการเผาไร่เพื่อกำจัดวัชพืชหรือว่าเศษซากพืชที่เหลืออยู่ภายหลังการเก็บเกี่ยวหรืออาจจะเป็นการเผาเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูก ในรอบต่อไปนะครับแม้กระทั่งการจงใจเผาก็ตามจากปัญหาความขัดแย้งด้านต่างๆในพื้นที่แล้วก็อาจจะเกิดจากความประมาทก็ได้นะครับอย่างเช่นก่อไฟแล้วก็ดับไม่สนิทหรือว่าทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้ในพื้นที่ป่าเป็นต้นนะครับ ปัจจัยที่3ครับเกิดจากปัจจัยหรือว่าความเสี่ยงจากจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปีนะครับซึ่งจะมีสถิติการเกิดไฟป่าค่อนข้างสูงเนื่องจากว่าเป็นช่วง ที่มีปริมาณจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตมากที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินเดี๋ยวเราไปคุยกับ รองศาสตราจารย์เฉลิมพลสุวรรณภักดีนะครับอาจารย์ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเรื่องของพืช ที่ชื่อว่าเบี้ยพ่อตาที่มีการค้นพบที่จังหวัดระนองนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคำว่าเบี้ยพ่อตาเบี้ยนี่หมายเป็นภาษาใต้หรือเปล่าอาจารย์ฮะ
อ๋อไม่ครับเป็น
อ๋อไม่ใช่นะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ถ้าจะว่า คิดในทางนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่โดยปกติพวกพืชสกุลเนี้ยครับพวกเนี้ยเขาจะขึ้นต้นด้วยเบี้ย
ฮะ อ๋อ
ลักษณะที่ใบกลมๆเล็กๆคล้ายๆเหรียญเขาก็เลยเรียกว่าเบี้ยครับ
อ๋อเพราะคนใต้เขาจะเรียกเบี้ยว่าเบี้ยเรียกว่าเงินเหรียญว่าเบี้ยถูกไหมฮะอืม
ใช่ครับคือเงิน เหรียญว่างานก็ชื่อดีอยู่เหมือนกันครับ
ครับอาจารย์ไปเจอได้ยังไงฮะสายพันธุ์นี้
คือจริงๆแล้วคนที่ทำโครงการศึกษาพันธุ์พฤกษชาติของประเทศไทยที่มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าพันธุ์พืชเป็นเจ้าภาพเนี้ยครับ
ครับ
เขาจะต้องศึกษาว่าในบ้านเรามีพืชอะไรอยู่บ้างอยู่วงไหนสกุลไหนอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็รับมาวงหนึ่งจากนั้นก็ศึกษาเก็บหมายถึง
วงเนี่ย
เป็นตระกูลหนึ่งว่าอย่างนั้นวง
ฮะฮะ
แล้วก็ศึกษาเก็บตัวอย่างทั่วประเทศไทยก็ไปเจอตัวเนี้ยมันแปลกอยู่
ครับ
นะครับก็เป็นพวกเดียวกับพวกผักกระสังนะครับ
ถ้ากระสังรู้จักฮะฮะ
เป็น ใช่ใช่เป็นญาติญาติกันกับผักกระสังแต่มันจะแตกต่างกันพอสมควร
เลยฮะหมายถึงว่าอาจารย์ต้องลงทุนไปทำวิจัยไปค้นหาเองหรือเปล่าหรือว่ายังไงอาจารย์
เอ่อ ใช่ใช่ครับต้องไปเองครับ
เอาแต่มันต้อง
ต้องเดินทางทั่วประเทศ
มีจุดมุ่งหมายก่อนไม่ใช่เหรอฮะอาจารย์ในการที่จะเดินไปดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
เออเราก็ดูจากสภาพแวดล้อมที่มันคล้ายๆที่คิดว่าน่าจะมีพืชพวกนี้อยู่อะครับแล้วเราก็จะเจาะไปใช่
อ๋อน่าจะนะฮะอ๋อครับ
ครับ
แต่คำว่าน่าจะนี่มีปัจจัยเยอะนะฮะอาจารย์
ใช่ใช่ มีความชื้นมีความสูงจากระดับน้ำทะเลมี
ความชื้น ครับ
ความหนาวเย็นเพียงพออะไรประมาณเนี้ยครับมีปริมาณน้ำฝนเพียงพอมีหลายปัจจัยที่ทำให้เราต้องสุ่มลงไปบริเวณนั้น
โอ้โห ครับ แสดงว่าอาจารย์ก็
จริงๆคือเราสุ่มทั่วประเทศเลย
ฮะ ครับ แสดงว่าก่อนเขาเรียกอะไรพันธุ์ไม่ใช่พันธุ์วงของเขาเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะที่นี่ที่เดียวนะฮะฟังอาจารย์พูดแล้ว
ใช่ครับมีทั่วประเทศไทยครับ
ทั่วประเทศไทยและจุดนี้อาจารย์ไปตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเจอใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ ใช่ครับไม่ได้คิดว่าจะเจอแต่ดูสภาพแวดล้อมแล้วมันน่าจะมีแบบเราต้องดูเราดูการกระจายพันธุ์ของชนิดอื่นๆด้วย
น่าจะมี ครับ
แต่ทีนี้พอเราไปแล้วเอ้ยมันแตกต่างก็เลยเป็นพืชชนิดใหม่ใช่
ครับ ทำไมอาจารย์ถึงเห็นว่ามันแตกต่างกันอะไรเป็นจุดที่ทำให้อาจารย์สะดุดตาตรงนี้
สีครับสีแดงของใช่ครับสีแดงที่ลำต้นแล้วมันขึ้นอยู่บนต้นไม้
สีเหรอฮะ ครับ
โดยปกติพวกนี้จะขึ้นบนดินบนหินอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีขึ้นบนต้นไม้แต่ตัวนี้มันขึ้นบนต้นไม้
ครับครับ ครับเพราะฉะนั้นก็เลยสงสัยก่อนอันดับแรก
ใช่ ใช่ครับสงสัยก่อนว่ามันเป็นชนิดไหน
ครับ
อันแรกเลยเลยตรงที่ก่อนมันเป็นชนิดไหน
ชนิดไหนก่อนหรือมันใช่หรือเปล่ายังไม่รู้นะตอนนั้นแต่ว่าสงสัยไปก่อนและอันดับแรกก่อนจริงๆถ้าคนทั่วไปอาจจะเมินแล้วก็ไม่ได้มองก็ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์ถ้าไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ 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 แล้วเรา ถูกต้องครับก็ ใช่เขาก็คิดเออก็ต้นไม้ชนิดหนึ่งแหละ
อ๋อก็ช่างมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่อาจารย์ศึกษาเรื่องนี้มาเพราะฉะนั้นเห็นปุ๊บสะดุดตาปั๊บว่าสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอย่างนั้นจะไงต่อฮะอาจารย์ครับ
เออ ใช่ ใช่ครับสงสัยว่ามันเป็นชนิดไหนจากนั้นเราก็ต้องเก็บตัวอย่างมาเข้าห้องปฏิบัติการมาตรวจลักษณะชนิดตรวจหารูปร่างหน้าตาดอกอะไรต่างๆโครงสร้างต่างๆแล้วเราพบว่าเอ้ยมันไม่เหมือนกับที่เคยมีรายงานมาในโลกนี้มาก่อน
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะอาจารย์เพราะมันมีเขาเรียกอะไรนะฮะหลายองค์ประกอบใช่ไหมฮะกว่าจะสรุปได้เนี่ยอ่าจารย์ตรวจอะไรก่อนนะฮะตอนแรกเข้ามา
ใช ใช่ใช่ ก็ดูรูปร่างทั่วไปครับดูลำต้นดูใบดูดอกดูผล
ครับ
ดูทุกอย่างเลยครับ
ดูทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
แล้วก็จดบันทึกไว้
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ไปเปรียบเทียบแล้วมา
อ่าผมมีข้อมูลอยู่แล้วอะครับว่าแต่ละชนิด
อ๋อมีข้อมูลอยู่แล้วอ๋อ
ใช่แต่ละชนิดอื่นๆนะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็จะเริ่มรู้เลยว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว
ใช่
จนถึงขั้นไหนอาจารย์ถึงคิดว่ามันเป็นของใหม่เนี่ยอาจารย์
อ๋อคือมันแตกต่างกันหลายลักษณะครับ
ครับ
เช่นที่ตีพิมพ์ไปก็คือลักษณะของผลนะครับ
ผล
แล้วก็ลักษณะของลำต้น
ลำต้นครับ
แล้วก็ใบที่มันแตกต่างจากชนิดอื่นๆ
ครับ
คือจริงๆพวกนี้บ้านเรามีอยู่ทั้งหมด17ชนิดนะครับ
ครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็แตกต่างไปก็เลยตีพิมพ์เป็นพืชชนิดใหม่ตามกฎของการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกเราก็จะต้องมีการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ
ครับ
ครับผม
ครับก็เป็นชนิด18ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นตัวนี้เป็นชนิดที่17ครับ
17นะฮะ17
ใช่ครับ
ครับทีนี้เวลาอาจารย์เปรียบเทียบเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีองค์ความรู้เรื่องพวกนี้เยอะในระดับหนึ่งแล้วอย่างน้อยต้องรู้ว่า16ชนิดที่ผ่านมามันมีอะไรบ้าง1 2 3 4 มันจะอาจารย์จะดูได้ยังไงว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันมันไม่ใช่ต่างสายพันธุ์หรือว่าเป็นพืชชนิดอื่นเหรอฮะอาจารย์
ใช่ อ๋อมันจะมีลักษณะที่เป็นกลุ่มที่เป็นเขาเรียกสโคปอะใช่ใช่ครับจะมีลักษณะร่วมว่าเอ้ยถ้าเป็นสกุลนี้ต้องหน้าตาประมาณนี้นะ
เหมือนกัน อ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ถ้า คุณหน้าตาจะอีกอย่างหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผมเปรียบเปรยอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์ว่าอย่างสมมติเราบอกคำว่ามนุษย์เนี่ยมนุษย์หรือคนเนี่ย
ใช่
มันก็คนเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าทำไมคนที่แอฟริกากับคนที่เอเชียกับคนในอเมริกาถึงหน้าตาไม่เหมือนกันอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ใช่ อ่าใช่ก็ได้ครับประมาณนั้นก็ได้
มี ก็ได้คล้ายๆกันอ๋อ
ใช่
แสดง
เอ๊ะทำไมคุณหน้าเหมือนพี่เหมือนน้องทำไมอีกบ้านหนึ่งถึงหน้าอีกอย่างหนึ่งก็ประมาณนั้นประมาณเดียวกัน
อ่าใช่ใช่ อ๋อทั้งที่เป็นคุณเป็นคนเหมือนกันคล้ายๆกัน
ใช่ใช่
อ๋อโหอาจารย์แล้วอย่างนี้พอเราเจอลักษณะที่มันผิดแผกแตกต่างออกไปอย่างเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าเราต้องประกาศลงในหนังสือทางวิชาการเนี่ย
ใช่ครับเขาเรียกว่าเป็นการตีพิมพ์นะมันเป็นกฎการค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกอะครับเราจะต้องตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ
เพื่ออะไรฮะอาจารย์ ครับ ครับ
เหมือนมีการตรวจสอบว่าเอ้ยมันใหม่จริงนะไม่ใช่เรา จินตนาการขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยครับในหนังสือวิชาการก็จะมีการตรวจสอบจากผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนมากที่เขามีความเชี่ยวชาญ
ครับ อ่า กับ กับ
ใช่พอเขาพิจารณาร่วมกันแล้ว
แสดงว่าความเชี่ยวชาญนี่ก็อาจจะเป็นคนที่ทำวิจัยคล้ายๆอาจารย์นี่ใช่ไหมฮะคล้ายๆกัน
ถูกต้องครับแต่ว่าเป็นคนต่างประเทศเป็นยุโรปเป็นอเมริกาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะหมายถึงว่าในแวดวงนี้ก็จะรู้กันว่าถ้าสมมติเราอาจจะพบที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนที่อยู่ในอเมริกาใต้ซึ่งลักษณะอากาศคล้ายๆกันเนี่ยเขาอาจจะมองว่าต้องไปดูก่อนว่าของเขามีหรือเปล่าทำนองนั้นไหมฮะ
ที่ช่วยกัน ใช่ ใช่ใช่ครับถูกต้องเขาต้องมีการตรวจสอบ
อ๋อ แล้วมันมีโอกาส กับอาจารย์ครับเชิญฮะเชิญต่อฮะ
ครับ ครับเขาต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับว่าลักษณะที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันใหม่จริงหรือเปล่าหรือมันไปซ้ำซ้อนกับบ้านเขาหรือว่ามันไม่ได้ใหม่จริงๆนะเป็นแค่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับทางด้านนี้เขาจะช่วย
ครับ อ๋อ
confirm ครับ
อ๋อครับอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติเอาละของเราเนี่ยเราพบก่อนเจอก่อนแล้วเกิดมีคนไปเจอในป่าอเมซอนเข้าจะมาประกาศทีหลังแล้วมันเกิดซ้ำซ้อนของเราทำไงครับ
ไม่ได้ครับเราจะได้มาก่อน
อ๋อไม่ได้
<laughs> เราจะได้ชื่อนี้ไป
อ๋อ
ชื่อนี้จะเป็นของเราไปก่อนของเขาก็เป็นแค่เราเขาต้องเอามาอ้างอิงเราว่าอ๋อเขาพบตัวนี้ที่บ้านเขาด้วยนะอะไรเงี้ยแต่โดยธรรมชาติจะไม่ค่อยอะครับเพราะว่ามันแตกต่างกันในหลายๆเรื่อง
อ่า ในเรื่องของภูมิอากาศภูมิประเทศอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอ๋อหมายคือผมถามนี่ไม่ใช่เลยสงสัยเฉยว่าเกิดบังเอิญมันเจอกันปุ๊บเนี่ยถ้าเขาจะตั้งชื่อใหม่มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ ไม่ได้ครับไม่ได้
ต้องใช้ชื่อเราเท่านั้นที่เราตั้งก่อนคนแรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอ้โหนี่เป็นกฎเกณฑ์ทั้งโลกเลยนะฮะอาจารย์ที่เป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับเป็นกฎของทั้งโลกนะครับ
อืมครับเอา ครับแล้วอย่างนี้พอเจอปุ๊บเนี่ยอาจารย์เรื่องการตั้งชื่อเรื่องอะไรต่อมีอะไรนี่มันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
อย่างแรกคือเราต้องทำเราต้องบรรยายลักษณะก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
พอบรรยายลักษณะแล้วเราก็สกัดลักษณะเด่นออกมา
ครับ
จากนั้นก็ต้องทำชื่อให้เป็นภาษาละติน
ละตินก่อนอืม
ใช่ครับแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการทางด้านพฤกษศาสตร์
ครับ
ใช่ครับ
ภาษาละตินทำไมต้องเป็นละตินฮะอาจารย์
เพราะภาษาละตินเป็นภาษาที่ตายแล้วแล้วก็ตามกฎของการตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ต้องเป็นภาษาละตินครับ
อ๋อ มันจะได้ดิ้นไม่ได้แล้วมันเถียงไม่ต้องเถียงกันนะเอาง่าย
ใช่ใช่ ใช่ครับภาษามันจะไม่เปลี่ยนละ
ๆมันจะไม่เปลี่ยนแล้วเออ
ถ้าเป็นภาษาถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปแต่ละปีภาษาอังกฤษก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแต่ภาษาละตินเขาเรียกว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วคือมันไม่เปลี่ยนละ
ใช่ครับ เลยครับ อาจารย์ตั้งชื่อว่าอะไรครับอาจารย์
ใช่ ตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่าPeperomia ranongensis ครับ
ระนองเจนสิทธิ์มีคำว่าระนองเข้าไปเกี่ยวข้องคำที่เหลือผมไม่จำนะฮะอาจารย์
ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นจังหวัดระนองไงครับ
ใช่ใช่อ๋อนี่เป็นที่มาที่ไปเลยเพราะฉะนั้นพอเราประกาศเสร็จปุ๊บแล้วก็ทั่วโลกให้การยอมรับเสร็จปั๊บเราถึงประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็นี่เป็นทางการแล้วครับ
เราเป็นทางการแล้วใช่ไหมฮะเอาแล้วคำว่าเบี้ยพ่อตานี่มาจากไหนอาจารย์
ใช่ครับ เบี้ยพ่อตาคือเบี้ยเนี่ยเป็นชื่อเหมือนชื่อทั่วไปของพวกผักกระสังพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะจะเรียกว่าเบี้ย
ครับ ครับ
ทีนี้คำว่าพ่อตาก็คือเจอภูเขาหนึ่งที่ชื่อ พ่อตาสักอย่าง
อ๋อภูเขาพ่อตาอ๋อ
ได้เนาะ ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมีคนตามไปเก็บ
<laughs>
ก็เป็นภูเขาที่ชื่อว่าพ่อตาที่ทางภาคใต้ครับเพราะภูเขาสูงๆก็จะบอกว่าพ่อตาในทางหมายของเขาก็คือเทวาอารักษ์อะครับ
อ๋อ
เทวดาอะไรประมาณเนี้ยเป็นผีป่าผีไพรที่เป็นปกปักรักษาภูเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับแล้วอย่างเบี้ย็
ก เลย
กับไอ้เจ้าเบี้ยพ่อตานี่เขาอยู่ความสูงระดับไหนครับอาจารย์ครับ
สูงมากครับ
สูงมากนะฮะเพราะระนองนี่มีภูเขาสูงอยู่นะ
ใช่ครับ มีครับมีก็บอกไม่ได้เนอะพอบอกปั๊บเดี๋ยวมีคนตามไปเก็บก็จะหายพันธุ์จากป่าใช่ใช่
เออ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียส เพียงแต่ว่า ระนองนี่เขาฝนแปดแดดสี่อาจารย์แสดงว่าเขาต้องการน้ำเยอะสิฮะใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับต้องการน้ำเยอะความชื้นสูงอากาศค่อนข้างเย็นตรง
เออ
ภูเขานั้นนะครับใช่
ครับ อ๋อแสดงว่าที่อื่นก็มีอยู่แต่อาจารย์ไม่ต้องบอกก็ได้นะฮะ
อ่าคิดว่าไม่น่าจะมีครับคิดว่าไม่น่าจะมี
แต่คนละสายพันธุ์ หมายถึงว่าคนละสายพันธุ์อาจจะเป็นเบี้ยเหมือนกันทำนองนี้ฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็ก่อนหน้านี้ผมก็เคยตีพิมพ์อย่างรักษนินที่ขอพระราชทานนามสมเด็จพระเทพอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็หลายๆตัวก่อนหน้านี้เคยตีพิมพ์มาสัก4-5
อ๋อครับครับ
ปีก็มีอยู่เหมือนกัน
ครับ แล้วโดยส่วนตัวอาจารย์คิดว่ายังมีอีกไหมฮะ
ครับ ก็คิดว่าผมว่าผมก็ศึกษามาครบแล้วเนาะน่าจะมีแค่17ชนิดนี้แหละ
ครับ นอกจากไปเจอใหม่อีกอันนี้ผมไม่รู้นะอาจารย์
ครับถ้าเจอชนิดแปลกๆก็ติดต่อมาได้
<laughs> ครับ ครับอ่ะถ้าใครสนใจอยากจะเห็นลักษณะของเจ้าเบี้ยพ่อตาพวกนี้ทำไงครับอาจารย์ครับ
ครับผม ผมมีรูปให้ดูครับก็ส่ง Facebook หรืออีเมลอะไรมาก็ได้
ครับ
ครับผม
ส่งไปที่อาจารย์ที่ภาควิชา
ใช่ใช่ครับถ้าใครสนใจ
นะครับแล้วก็จะได้รู้เป็นยังไงอาจารย์ กลัวเรื่องพอเป็นข่าวมาแล้วมันจะสูญพันธุ์ไหมฮะ
น่ากลัวอยู่ครับเพราะว่ามันเจอตรงบริเวณยอดเขาบริเวณนั้นที่เดียวแล้วก็มันเซนซิทีฟเรื่องของความชื้นเรื่องของอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอฮะ เออ ครับ
มันก็กลัวว่าถ้าเอาออกมาแล้วมาปลูกเลี้ยงในโดยส่วนใหญ่คนกรุงเทพเนาะหรือว่าคนแบบชอบเอามาเลี้ยงมาพื้นล่างมันไม่ค่อยเจริญนะครับ
ชอบของแปลกอืม
มันไม่รอดอ่ะไม่รอดชีวิต
อ๋อแสดงว่าเขาชอบ
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือขึ้นไปชมตรงนั้นแหละดีที่สุดครับ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เอออย่าไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยเขาอยู่ไปตามธรรมชาตินั่นแหละครับ
ครับแต่
เขาเองเขาก็อยู่ยากละ
นั่นสิฮะโอ้โหฟังอาจารย์พูดแล้วถ้าใครอยากไปนี่จะต้องเข้าใจว่าที่มาที่ไปตรงนี้เป็นยังไงด้วยนะครับไม่งั้นขึ้นไปเดี๋ยวไปเด็ดลงมานี่อย่าเด็ดขาดนะฮะ
อ่าใช่ ใช่ครับอย่าเด็ดขาดแล้วก็ ถ้าอยากเลี้ยงก็เลี้ยงพวกเพปเปอโรเมียที่ขายอยู่ในท้องตลาดไปก่อนแล้วกันครับ
<laughs> ดีกว่าดีกว่าเพราะจริงๆฟังอาจารย์พูดเนี่ยถ้าเกิดสมมติไปเอาเขาลงมาก็โอกาสที่จะรอดมันก็น้อยฮะ
ดีกว่า น้อยมากครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามศึกษาการขยายพันธุ์ด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออยู่อะครับ
แล้วจะเอาลงมาทำไม ครับมีทางเป็นไปได้ไหมครับ
ครับ มีครับแต่ว่าเราจะพยายามพัฒนาปรับปรุงพันธุ์แบบทดแทนการนำเข้ามาเพราะพวกนี้จริงๆแล้วบ้านเราเนี่ยนำเข้าพวก ถ้าคนเล่นต้นไม้ก็จะรู้จักพวกเปปเปอโรเมียอยู่
ครับ
ครับพวกนี้ก็ทดแทนได้ถ้าเอามาพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ใช่แต่ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละครับ
ทดแทนได้ เอาเป็นว่าของที่มีอยู่ธรรมชาติดีแล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
ครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รองศาสตราจารย์เฉลิมพลสุวรรณภักดีนะครับอาจารย์ภาควิชาพฤกษศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับท่านผู้ฟังครับใครสนใจก็ ไปดูของจริงกันแต่ว่าดูเฉยๆนะครับมืออย่าแตะมืออย่าต้องเดี๋ยวของจะเสียนะครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถาม ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ออกสินเชื่อฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติโดยมีวงเงินรายละไม่เกิน 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ยในปีแรกไม่ต้องเสียนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะคิดดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนคำตอบคือร้อยละ 0.85 ต่อเดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ